ฉีก สี่สิบ เนี่ย มีมีคนที่เชียร์เผด็จการแล้วต้องการโค่นรัฐบาลคุณทักษิณแล้วก็เชียร์เชียร์ให้ฉีก
ครับ
ซึ่งผมรู้สึกว่าแล้วตอนนั้น ตอนนั้นถ้าแสดงสปิริตจะปกป้องรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยก็จะโดนด่าอีกว่าอ้าวมาทำไมไปไปไปหนุนคุณทักษิณ
อืม
ไม่เห็นเหรอสังคมเขาวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
อืมอืมอืม
เนี่ยหมอเลี้ยเข้าใจไหม
ครับ
คือคือไอ้สปิริตพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยมันมันก็มันดีแต่ว่า
ดี อ่า
บางทีคุณเลือกมาใช้เวลาที่คุณต้องการที่จะปกป้องเผด็จการเท่านั้นนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละคือถ้า
นั่นมันปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้
คือถ้าสปิริตเนี้ยทำมาทุกยุคทุกสมัยทำไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรชอบไม่ชอบใครแต่ว่ายืนหลักการแน่นหนาเนี่ยผมว่าทุกคนก็เคารพนับถือได้
ใช่อ่ะพิทักษ์ สี่สิบ ด้วย
อ่า
พิทักษ์ ห้าสิบ ด้วย
ใช่
นะฮะมันโอเคก็ไม่อยากจะพูดสี่สิบ เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ทำประชามติแต่ว่าขั้นตอนตั้งสสรเนี่ยประชาชนมีส่วนร่วม
ไม่ได้ทำ ใช่มีการเลือกสสรมาจากทุกจังหวัด
อ่าแล้วมันให้องค์กรต่างๆซึ่งเป็นองค์กรอิสระรวมทั้งสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย
อืม
เชื่อมโยงกับประชาชน
ครับ
นั่นคือ แก่นที่มีความหมายสำหรับหลายคนซึ่งเธอก็ชมรัฐธรรมนูญ สี่สิบ นะ
ครับ คือรัฐธรรมนูญสี่สิบ
มันมันเป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่ ห้าสิบ และ หกสิบ มันไปลดทอนลงมาเรื่อยๆ
ใช่
อืม
คือผมว่ารัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เนี่ยอย่างมากมายนะฮะอย่างแรกที่เห็นชัดเจนก็คือว่ามีกรรมการเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งในชุดแรกต้องชมเลยว่าเป็นกรรมการเลือกตั้งชุดที่อุดมคติ สามารถทำให้การเลือกตั้งที่เคยมีปัญหาในอดีตเนี่ยดีขึ้น แต่ว่าที่ผ่านมาตอนหลังๆนี่อาจจะต้องมามาประเมินกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
อืมอืม
และอีกอันหนึ่งคือทำให้พรรคการเมืองเข้มแข็ง ทำให้สามารถจะมีรัฐบาลที่เข้มแข็ง
ครับ
แล้วก็สามารถทำนโยบายที่ไปพูดไว้กับประชาชนเนี่ยให้มันเป็นจริงได้ แต่ว่าก็ยังมีข้อที่มีคนตำหนิเหมือนกันนะฮะมันสี่ศูนย์อย่างเช่นประเด็นเรื่ององค์กรอิสระ
อืม ครับ ครับ
องค์กรอิสระเนี่ยก็มีบางท่านที่เป็นนักกฎหมายระดับรุ่นอาจารย์เนี่ยผมก็เคยถามเหมือนกัน ก็บอกองค์กรอิสระบางบางองค์กรเนี่ยก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมาใส่ในรัฐธรรมนูญก็ได้
อืม
องค์กรอิสระบางองค์กรอาจจะต้องมีลักษณะที่แบบประเภทโปร่งใสมากกว่านี้เชื่อมโยงกับประชาชนมากกว่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับนั่นก็ตั้งคำถาม
อืมอืม อืม แล้ว มันก็มีคนที่วิจารณ์รัฐธรรมนูญ สี่สิบ เหมือนกันอย่างเช่นตัวผมเองที่ที่มองว่า
ครับ
เราเป็นประเทศที่มีองค์กรอิสระเยอะแยะเหลือเกิน
ใช่
แล้วก็องค์กรอิสระก็มีอำนาจเป็นเหมือนอีก อีกเกาะเกาะหนึ่ง
อืม
ลอยอยู่ก็เชื่อมโยงกับประชาชนน่ะในในแบบที่ผ่านสมาชิกวุฒิสภาหรือ
ครับ อ่า อ่า
แต่ว่าอำนาจบางเรื่องเนี่ยมันมันควรจะเป็นของรัฐบาล
ครับ
ของกระทรวงหรือเปล่าผมคือหลายๆคนก็มองเหมือนกันนะฮะว่าเมื่อก่อนเรามีสถานการณ์ซึ่งค่อนข้างปกติ
ใช่
เรามีรัฐบาลแล้วก็มีกระทรวงนู้นกระทรวงนี้บริหารประเทศชาติไป
ครับ
เสร็จแล้วจู่ๆเนี่ยมีองค์กรอิสระซึ่งลอยมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
ครับ
มาเอาอำนาจจากกระทรวงต่างๆไปเฉยเลย
เออ
แล้วมันทำให้ตอนนั้นผมนั่งคิดเนี่ยว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยจะอยากเป็นรัฐมนตรีไปหาอะไร โดนด่าไปนั่งองค์กรอิสระเนี่ยใหญ่กว่าแล้วไม่มีใครรู้จักด้วย
เออ ใช่ใช่เพราะ
กอบโกยได้ด้วย
เพราะยังมีคนบอกว่าอย่างศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยในประเทศอื่นเขาเป็นตุลาการรัฐธรรมนูญเป็นเพียงแค่ตีความว่าเรื่องนี้ขัดหรือไม่ขัดเท่านั้นแต่ไม่ได้มาบอกว่านโยบายในการบริหารประเทศเรื่องนี้
อ่า อ่า ใช่ ฮะฮะ
มันเหมาะหรือไม่เหมาะอะไรอย่างนี้อย่างกรณีรถไฟความเร็วสูงที่มีการพูดถึงกันอยู่
ครับครับ คือเพราะ มันก็มีนักวิชาการที่มองว่า สี่สิบ ก็มีปัญหา
ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับโทษทีนะมันเป็นรัฐธรรมนูญสำหรับประเทศที่ยังประชาธิปไตยยังไม่พัฒนา มันเหมือนกับว่าต้องมีองค์กรอิสระมาคอย
เออ
คุมอีกรอบหนึ่งอ่ะ
ทำนองนั้น
คุมประชาชนอีกรอบหนึ่งซึ่งก็แต่มันยังดีกว่า ห้าสิบ และ หกสิบ ไง
เออ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ สี่สิบ กลายมาเป็นโมเดลที่คนพูดถึง
ครับผมก็อาจจะตั้งต้นจากตรงนั้นแล้วก็ถ้าปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นก็ทำไป
แต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะหมอเลียบ หมอเลียบเชื่อเหรอฮะว่าเมืองไทยเนี่ยมันจบแบบนั้นเนี่ยเมืองไทยมันจบแบบ top down ทุกเรื่องนะฮะ
อืม
คือคือผมไม่ผมอ่านไม่เห็นสถานการณ์ที่โอ้โหสสรจะเริ่มทำงาน จะไปหยิบ สี่สิบ มาแล้วเด็กๆผู้ใหญ่นั่งคุยกันแล้วก็ตั้งใจร่างขึ้นมาสักหนึ่งฉบับ <laughs> ทำประชามติผ่านไปเดี๋ยวสองปีเราได้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลือกตั้ง happy ending
เออ คือ
ไม่เห็นอะไรอย่างนั้นเลยในอนาคตอันใกล้
คือถ้าถามผมนะเมื่อตอนต้นปีสองห้า
อย่างเงี้ย wish list
เมื่อตอนต้นปีสองห้าหกสามเนี่ยผมอาจจะคิดแบบที่คล้ายๆคุณปื้มพูดคือมันคงลำบากมากแต่พอหลังจากผ่านมาเจอทั้งโควิดซึ่งไม่เคยคิดว่ามันจะมีปัญหาเรื่องนี้มาก่อนเลย
<laughs> อืม อืม
เจอทั้งเรื่องเกี่ยวกับแฟลชม็อบตอนเดือนมีนาคม
ซึ่งมันจุดติด
ซึ่งจุดติด
ทั่วประเทศ
หรือแม้แต่วันที่สิบแปดกรกฎาคมที่มีการชุมนุมครั้งแรกของเยาวชนปลดแอกซึ่งแรกๆเนี่ยผมก็ต้องยอมรับตรงๆว่าผมไม่คิดว่าคนจะเยอะ
แล้วผมผมไม่คิดว่าเขาพอเขาเริ่มพูดประเด็นต่างๆเนี่ยสังคมจะเริ่มคล้อยไปตามเขานะ
ใช่
คือมันไปกันใหญ่เหมือนกันนะ
มันมันแสดงว่าอะไรแสดงว่าบางทีเนี่ยคือทุกคนเนี่ยคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจแต่ถึงเวลาเนี่ยแบบไม่เคยมีใครอยากพูดอะไรออกมาแต่พอมีคนเริ่มพูดสักคนหนึ่งทุกคนเออเริ่มคล้อยตามว่าอันนี้น่าจะต้องคิดกันต่อนะเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเคยคิดว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่าวันนี้บริบทมันเปลี่ยนไปสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไปงั้นวันนี้ถ้าผม คิดใหม่ผมบอกผมยังฝันยังมีความหวัง
อืม
และคิดว่าความหวังสวยงามรออยู่
ทางออกที่สันติ ที่ทั้งนิสิตนักศึกษาเยาวชน แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนักการเมืองได้มีส่วนร่วมในการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยกันซึ่งอาจจะมีความเป็น
ครับ
สี่สิบ ด้วยแต่ว่าดีกว่า
ครับ
สี่สิบ เนี่ย
อืม
น่าจะเป็นสิ่งที่ เล็งเห็นได้ในอนาคตถ้าถ้าตั้งใจร่วมมือกันทำจริงๆ
ใช่ตั้งใจร่วมมือกัน
พรรคการเมืองต่างๆด้วยแหละ
ใช่ครับเพราะผมคิดว่าวันนี้เนี่ยทุกคนโดยเฉพาะอย่างรุ่นผมรุ่นมาก ผมอาวุโสกับผมเนี่ยเราต้องยอมรับว่าวันนี้หลายอย่างเปลี่ยนไปแล้วคือบ้านเมืองเปลี่ยนไปแล้วเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ที่เขามาเนี่ยผมว่าเห็นเขามีความรู้มีความเข้าใจในปัญหาต่างๆมากขึ้นมากมาย
อืม แล้วเขาขยับออกมาเนี่ยแสดงว่าเขาประกาศว่าเขาต้องการมีส่วนร่วม
ใช่
ในอนาคตของประเทศชาตินี้
ใช่
นะฮะเป็น active citizen
ถูกต้องครับผม
นะครับซึ่งก็หาได้ยากนะบางทีเนี่ย <laughs> ขยับออกมาก่อนแล้วก็ผู้ใหญ่เริ่มเดินตามแล้วเดี๋ยวค่อยมานั่งคุยกันว่าจะเอายังไงต่อ
ใช่ครับ
นั่นคือสุมหัวคิดนะครับคืนวันศุกร์นี้นะครับพบกันใหม่ สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ